สวัสดีค่ะทุกคน หิมะตกแล้วค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เปิดคลิปด้วยหิมะค่ะ มาอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้พอลงมา ตก ก็ เห็นแล้วค่ะ หิมะ ตรงนี้ เปลี่ยนที่จอดนะคะ จากวัน เสาร์เป็นวันศุกร์ ซึ่งหลังจากที่เปลี่ยน วันจอด ตอนนี้พี่ใบมาแล้วนะคะ วันนี้นางเลิกเรียนงานเร็ว สวัสดีค่ะ ไอ้ใบ
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ้ยโล
สวัสดีครับ
ตอนนี้ 4:46 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบินนะคะทุกคน วันนี้ทำไมแลดูเงียบๆอย่างนี้เนี่ย โอ้โห แล้วก็หนาวแล้วด้วยค่ะ เราก็เลยต้องเปิดแก๊สไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าหนาวมากเลย วิธีคลายหนาวในรถนะคะทุกคนก็คือการเปิดแก๊สทิ้งไว้สักครู่ ให้รถของเรา มีความอุ่นนะคะ
Har du koll på det, Brian?
ทุกคนยังจำ คุณลุงที่สั่งกุ้ง พิเศษกุ้ง10ตัวได้ไหมคะที่ว่าเอาไปให้น้องหมาค่ะ วันนี้คุณลุงก็สั่งนะคะ 2 4
Og hvornår er det hurtigst muligt?
2 4
Så skal det være lidt før, så det er 10 6 kan jeg sagtens det er.
4 6 7 8 9 10โอ้ กุ้งตัวมะเอฟเลยค่ะนี่ อันนี้ผัดไทยกุ้งพี่เพิ่มกุ้ง10ตัวนะคะ2 4 6 8เอา ใหม่
Du har
3 6
Hallo.
8 10 2 4 6
Med eller uden pose? Jeg har pose.
ซึ่งตามจริงก็ ไม่ค่อยอยากให้น้องหมากินเนาะเพราะว่า มันปรุงไงคะทุกคนมันไม่ดีต่อสุขภาพน้องหมา เคยมีลูกค้าแบบว่า มาซื้อไก่ทอดด้วยนะคะเอาไปให้น้องหมา
God weekend.
กูวีคเอนแปลว่า ขอให้มี อะไรนะ ความสุขกับวันศุกร์สัปดาห์นะคะ Hej
Hej.
Hej แปลว่าสวัสดี
233 kylling og ekstra grønt. Det var sådan. Bare hurtigst muligt.
10 minutter.
170 skal være, så går der 10 minutter til.
Du skal gerne pose væk.
ผัดมาม่าใส่ผักเยอะๆ ลูกค้าสั่งค่ะ แก๊ส
Ja.
Kan du bare tænde den der?
Jeg skal varme igen.
เปิดให้หน่อย เร็วๆ ไอบาย ไอบาย
Jeg kan ikke huske.
<laughs> ไอบาย โอ้ย Du skal bare sige ครับ นี่ยัง
Ja, ja, det var ikke.
โอ้ไอใบนี่
Det er den ekstra grøntsag.
Jeg kan du lige tænde den?
Jeg putter den ekstra grøntsager. Husk at du grøntsager.
Jeg hører det godt.
Und der du svarer.
Jeg kender godt kunden.
Hvorfor?
Så tænd den.
Bare tage med.
Nej. Så. Så. Nej, nej.
Nå.
Du skal zoome ind.
Hvad gør man det?
<laughs>
Okay.
Åh. Kan du bare zoome ind?
Det er
Nej, du bare zoome ind. Godt zoome ind sådan. Op sådan.
Åh, det
Nej, sådan.
kan man ikke.
Bare sådan, skat.
Nej, det er ikke.
นี่ฝีมือไอ้ใบนะคะทุกคน บอกก็ซูมก็ซูมอินซอน อัพซอน
Kan
นายซอน
man ikke.
บาซอนแกด
Ja,
อันนี้ฝีมือไอ้ใบนะคะทุกคน ลูกค้าสั่ง เพิ่มผักต่างๆด้วย
Ja, det er ja. Det var her. Kommer igen. Fra 23'eren. Så igen. Kommer 5 minutter til. Det er bare 500. Hvad? Jeg plejer regnskabet imens. Vi har om 230. Kommer igen.
Der kommer først.
พริกขนุน
Noget.
ซุนขาย number 2 ซุนขอ ไก่ผัดเม็ด ปอเปี๊ยะหนึ่ง กุ้งทอดหนึ่ง
Hallo?
น้ำเปล่านะคะทุกคน เราใช้น้ำเปล่า ซอสผัดเม็ดมะม่วง
Hvad siger du?
โอเคครับ
ออฟลูกโป่ง
Der var den højre ende. Det er central over. Og hvad skal du have? Jeg sætter noget tilbehør også. Okay. Der er pose med. 225.
โอ้ยโอ้ย
Igen, jo.
ฮะ วิถียูทูบเบอร์ ต้องห่วงกล้องด้วยทำงานด้วยต้องดูกล้องด้วย Og skulder en tran, to tran to tran.
Hej. Der er poserne.
แกงเผ็ดแดงสองที่นะคะทุกคน น้ำตาล รสดี อาหารอร่อยคอต้องแห้ง ประสาน พริกหวาน3สี แครอท ใส่ให้เป็นสีสวยงามเฉยๆนะคะทุกคน จะใส่แต่ไก่กับ
Come. Du har den.
หน่อไม้สองอย่างมันก็ยังไงอยู่เนาะ
Jeg ser. Hej.
ร้อน อันนี้แกงเขียวหวานจากเมื่อวานนี้นะคะ แกงเขียวหวานแลดูกะทิข้นไปเติมน้ำนิดนึงนะคะทุกคน แกงเขียวหวานปรุงด้วยผงรสดี น้ำตาล แครอท ทุกคนจะสังเกตว่าทุกเมนูดาวจะใส่แครอทนะคะ ถ้าลูกค้าไม่กินอะไรเดี๋ยวเขาจะบอกเราเองค่ะ แต่ว่าถ้าหลายสีจะแลดูสวยงาม เราก็แค่ใส่ให้เป็นสีเฉยๆนะคะ ขอให้มีหลายๆสีจะได้แลดูดึงดูด ในการรับประทาน อันนี้กุ้งของดาวนะคะ ทอดไว้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินเลย ใบมะกรูด น้อยไปเอาอีก ขนมอีก 13 วันนี้แลดูเงียบๆนะคะทุกคน จ้าเอ๋
Ready?
จ้าเอ๋
Ding dong.
อะไรนะ
Ding dong.
ดูแอติงตอง ไอใบติงตอง แกงเขียวหวานใส่บรอกโคลีครับผม เห็ดแชมปิญองนะคะ ไอใบอะ เผ็ดเหรอ
เผ็ดมาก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 
ไม่เผ็ดเลย แกงแดงอ่ะ อร่อยไหม
เผ็ด
ถามว่าอร่อยไหม ไม่ได้ถามว่าเผ็ดไหม
ใส่น้ำปลาเลย
ไม่พี่โนแมนด้วยพิว ไอ้แย่ ไอ้ใบงอแงแล้วนี่ งอแง ลืมเปิดกล้อง So, let's go.